ติดคุกบาดในติดอะลีบาวคุกหันบ่เออื่นอันเดี๋ยวนี้เขาบดเอิ้นว่าอันว่าติดดอกเลยเลยเพราะว่าเพิ่นยังกัดโตไว้เลยบนหน้ขนาดพ่อแม่ก็เจ้าอย่างมาอยากเข้าไปล้มเขาลูกนี่มอบไปหมดเลยดิเราจะเข้าไปล้มเพิ่นก็บ่ได้ให้ล้มมอเพิ่นบ่ให้ล้มบ่ให้โคกเพราะว่าเพราะว่าเขายังตกลงกันยังบ่ได้ตัดตัวตัดตูวจะคนเนื้อในหนังใน้่างกายก็เอาให้ดีให้เศร้าบาดนี้บาดเอะให้เง่งให้ดีไปไว อาโรคไพ่ไข้เจ็บม่ให้มาเบียดมาเบียนบบดนี้เนาะศัตรูทั้งหลายม่ให้มาใกล้มาทัดบบดนี้เอ้าวอืมชนะไพ่ทั้งปวงเด้ออ้าวถูกเนาะจับคือกันเอแต่ก็เรื่องเฮื่อนอ้าวโอเคพี่น้องเนาะเปิดผ้าขึ้นมาบัดที่นี่พี่น้องเลยตอนนี้ก็อยู่นะบ้านเพื่อนซานเนาะของน้องแป้งเพื่อนพี่น้องเนาะ อะามื então, ú, ่อนี้ก็มาหาทางน้องแป้งเด้อพี่น้องเด้อถามถ่ายอาการเป็นึังไดนอกจากอาการยังหน้าเป็นห่วงอยู่างไพี่น้องเห็นเนาะไปเถอะพี่น้องไปโอโลมถามถ่ายน้ากันไปออกเขามาเลี้ยงจำเดจังกับบอไดเดจังเดีเด้เด้หันมาแม่แม่มาแม่หัมาแดงเลยนี่ห้ามกูเลยใช่ปะฮามบอโยกีชื่อดอกเนาะอยากให้แดงดี่ลับบออะไรนะขออนุญาตเด้อเอาอยากให้แดงบหมน้องแป้งเออด้อให้แม่ป้าบ่เนาะ เอ้ยนะสุกแดงมีแห้งนอนอืมมีแห้งเยอะมีกําลังใหญ่บ่แดงแกันสติกับแดงกันคนมีเหือมีแหงต่างกันด้เฮ้ยลึกสติก็าจักเพียงได้เพราะว่าคือกูตี้นี่เลแปน้องเนาะก็คือว่าแหละอ่ากับ ผู้บางคนกัติดตามเบิ้งแตนในข้าวในข้าวเลยพี่้องเนาะผู้คนนี่เบิ้งแต่ใอเฟซเบิ้งแต่ไนเฟซผูคนยังไเบื้องในยูทูบเบื้อนใช่ยังบ่ได้เห็นยังบ่ได้พู้ความจริงเพราะว่าข้าวบางข้าวเพื่อนก็เอาไปแบบคือคือสมมติว่าที่นะเพื่อนเห็นคนเอาหูบลงกเนาะเพื่อนเอาไปว่าวไปอีกอย่างนึงทีนะแต่ก็เขาอยากถามเนเขาอยากถามว่ามันเมนอะไรบ อาผู้กรณีได้ถือปั๊บหม่ผู้ละหาสิบล้านยังหมันี่ว้าเออนั่นนั่นคือข่าวลือใช่ไหม่เออผู้นี้มาว่ไปชี้ผู้นี้ว่บบชี้เพื่อนก่อจังเขาจังว่ามะหาสิบล้านเนาะเนี่ยอ้ายอ้ายไปแจ้งคว่ำคว่ำเราหึ่งเราจากให้แล้วก็ันแจ้งคว่ำแล้วก็ว่าสิยปั๊บไม้โลดก็ได้เออสิปั๊บไม้โลดคนละหาสิบล้านหัวได้เล้วมาเห็ดนั่นเนี่บอล ให้ลูกในเต้าเจ็บบ่หาพี่ซอบนั่นน่ะนะนี่ผัดหอตซื้อยหอดบวนบ่ไว้ฮอตบ่เงี้ยงมันจับคนเงี้ยงวันใดตอนน่ะนะตอนนี้นะแล้วก็เลยอันไปหายปลาค้ำอยู่อันโปกโซบ้าแล้วบโปกโซนครน่ะนะตอนะแล้วตำรวจก็เขียนไว้แบบเพื่อนตั้งคนละห้าสิบล้านเนาะได้มาในมือเพื่อนมาเมื่อนั่นแหละเพื่อนมาไกลเคียเพื่อนม่านโคกมูลอาหารวางมือมันนันวันยังเกาะมันยังเกาะ วันจาวันที่ต่อใดเพิ่นมาลืมไผ่ไผ่ก็แล้วมาหนีขู่กรณีโอวันบาฮัวันบาฮัสวันบาฮัทวันบาฮัทวันบากัทวันนี้มันศุกวันนี้วันศุกมาซุกมาซื่นี่มามาซื้อนี่โอ้พ่อเม่เพื่อนนันแม่นมาอะไรวันนี้เพื่อนกามาพพกกัโดนมะโพกสบายดีาพบ่อนมาพอะไรเพื่อนว่าเ้ากระโบเรมี่อันมีแต่คนมุมนี่มาบานเนี่ย เฮาวมะม่วงก็ให้คอยพันในไปหยอดไอ้โทรเอาคอยังสาวร้านเนี่ยแล้วว่าอันอันอเคนมาเอาใบเตยบ่อนเฮาเฮาว่าเสียคนล้านอยากเสียคนละห้าพันคนละหมื่นบาทเออโอ้คว่บคอยยังบพันในห้าก็ซื้อเนี่ยเด้อพี่พี่น้องน้องเอ้ยคว่บคอยนัางมันลงมินบ่๊วยพม่าเอาเนิันทำเนี่ยแต่ว่าเขากระเบิงคนกอนอยากให้ร้านดีกอนแล้วเขาจะมาโอ้ลงกันไหมเออเรื่องหนัก เขาไปหาไปเอา้า,า,อเอาหาพันบาาแล้วซิ้นเลีเล้ยวกันนังโบเขาบุ้งฮับแต่การสรุปตอนนี้ยังยังบริาวารกันเหลือเงินเนาะเอเอให้น้องแป้งนี่หายดีพี่ป๊ออเช่าปกติะกตสะกตอนเอออ่าอ่าน้ำนิ่เพิ่นว่า,าวานัน คันหาสิบล้านโอ้ยยอมเลยเฮาสิไปขายดิชังมาคือว่าเสียงปากอนี่ที่คนท่านใดคนเอ้าบ่นยังสูยังหเออคนน่งพูดบ่อนะมาขายียลีสเนี่ยว่ารียกกลูกๆเพื่อน่ะพากันมาอย่างก็มาเห็ดเวี้ยกาแฟเออมาเห็ดเวียยอยู่ในเมืองมันมาเห็ดเวียงมาซื้อข้าวห้เงินซื้อข้าวให้พ่อให้แม่ให้โอ้เสียงเจ้าก็ได้เนาะชำเนียงไงเนาะ คอยคือไปเห็นเบี้ยของเร่ะอันซื้อข้าวให้พ่อให้แม่นี่เล่นอุ้ยมันบอกไม่หว่าข้อเสียห้าพันโอ้ยยอมแล้วว่าทำตันทำโบราณในห้าปากไป้มื่อเขาว่าอืมเข้าบริว่าว่าต้องการเงินข้ามคะแนนร้านคะแนนร้านอันนั่นนเขาจตงาเว่ากันเรื่อยเต่าเต่าแคขนทำควันว่าอันนั้นอันนี้ ยังไม่ได้ว้าไปร้านเท่าดี้สักก้อนเนี่ยนึ่คนมันยังชอบยังเอามาหุงหม้ออยู่อ่ะเรื่องนี้จบไปพี่น้องเนาะเรื่องติดคุกบาดนี่ติดอาลีบาคุกหันเออันเดี๋ยวนี้เขาบดเอิ้นว่าอันว่าติดดอกเด้เด้เพราะว่าเพิ่นยังก้าโตไวเลยเป็นขนาด่อแม่ก็เจ้าอยากมาอยากเขาไปลงมันี่มอบไปหมดเลยดี <ừ> mm. ออเดี๋ยวจะเข้าไปล่มเพื่อนก็ม่ไดให่ลมอ๋อเพื่อนมาให่ลมมาให้โกเพราะว่าเพราะว่าเายังตกลงกันยังไม่ได้ตักูแล้วตักจะคนก็มทัสนบนี้ะนอยคอยเาว่าไปลมกผกมผลุกับผูเราพามาูบเมนพอมยังดละเจ้าเมื่อลมกันเลยตามเห็นในคลิปในยังหมันบเนเด็กหน่อยสิบสองสิบเอ็ด ตามเห็นเตะตีนะ่ะม,มันเกินแล้วค่อยว่านะคะมันแมนพันรัชสิจ้ามึอลงกันแหละมันแมนไทยเทย้เห็ดพิชนะ แลยโม่ครูชูเจ้าครูยืนตบมือผู้ปีกมันอยู่ทรายอ่าคือบอกเป็นลัทธานะครับท่านพูดตบมือผู้ปีกเลยก็มีความผิดคือการเจ้าเห็นเด็กน้อยตีกันเป็นยังเจ้าบอกไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกไปแจ้งยังเจ้าผัดหมุนเฉยตบมือเฉยเพราะว่าคือทางน้องเป้งว่ากมันบริมีทอสามคนเนาะหัวลายเลยลายใช่ไหมเป็นซีเป็นสาวเราจำไม่ได้แล้วก็ได้จือตีนวันนั้นมันจ้ำได้ว่ามันมิงบริเวณหนุ้ดงมันหึงอั้งกูเละ พี่น้องน้อสรุปง่ายๆเลยพี่น้องเนาะคือนี่จากปากอ่าทั้งน้องเป้งกับทั้งแม่ป้าบ่อ่าเออทั้งคืออ่าเรื่องเงินนี่ก็ยังบอได้สรุปเด้อพี่น้องเนาะยังบอได้สรุปอ่ะไรก็เลือกแบบว่าโอ้จำคุ้มทั้งปีหรือปีก็ยังบอได้สรุปแค่เพิ่นกักตัวไหวเชื้อไว้สืบสวนเนาะอืมแล้วก็บ้านเมืองคู่กรณีกับพูนพี่น้องเนาะทางโคกาดยังสูงเนาะทางนั้น เออร้านสีหอมอยู่แควสวนนคเขตนี่แหละขึ้นกับเมืองจำพรแม่นบ่บ่แม่นทางนี้ด่ะอีหล่เนาะบ่แม่นทางนี้แม่นอยู่ทางเมืองจำพรพนขึ้นกับเมืองจำพรแล้วก็ท่าให้ทางน้องแป้งเพิ่นดีเพิ่นเซาแล้วก็จังว่ากันตท่นั้นเนาะเออโดยๆก็เผาดีเผาเซาไว้ได้เนาะเอองอยากเซางบ่อยากนั่นๆเนาะงอ่าใช่วง้เซาไว้แหออ้ายก อะไรฝ่ายบุเคียนไปถือมาได้วันนี้ออกแก้หมุกมงมอกันนี่ยี่โบ่กมื่อคืนนี่หมัวมืดซืุ้่มแล้วก็เลยไปอันเออไปสอนเอาควานเอาไข่ทำขนมทำน้ำไปสอนเอาควานมาก็เลยมาผูกเอาล้านมื่อคืนหมืดซืุ้่มใช่แต่ยังยี่บ่จะฝ่ายบุคุงบุเกียนยังเล็่นน้ำยังเอามาแต่เนาะมาแต่หุงมุกุงหมอพี่น้องเลยทีอเออคอยไปสอนควานมันอย่างน้อยแล้วอันถ่ายดีดีได้อเนาะผูกแขนก็เอาคากได้เนาะ เป็นหมอฟ้อนนเป็นหมอสูตรหมอฟ้ให้เพิ่นเด้อด้ครับอ่าไปกงามๆอ่าเข้าแล้วไเดียนี้อ่ะเก็บไว้เอิ้นว่ามีหลายคนเพิ่นอยากปลูกอีกพี่น้องเอ้ยกะปลูกแคนก็ตามอ่าีของบ้านเฮาและตามความเชื่อแหละพี่น้องเนาะเป็นไข่เป็นนาวก็ปลูกแคนเอากันคนออนยอๆก็ปลูกแครนอ่าหรือว่า วิธียังก็ต้องมีผ่าปูแคนนะส่วนหลายนะโอ้เห็นสื่อเลื่อนไม่บอกรถไม่บอยางบ่อนาะพนาออ่ามีผ่าผูแคนอ่ายังไงไปูกไปวครอะคนที่อยู่น้ำกันกับยังปูแขนเอือแน่นไหมปูแขนเยยิ่งพ่อนครับเนียยังไม่ได้ผูกบ่อนใช่ไหมเรานียังกัรผูกเจ้าเจ้าจะมียไว้อ้แล้ว พนวอัน้าได้ได้่พว่าลุงเลือได้ได้ไ้นแล้วได้พ้นแล้วเ่ว่าจะพ่อว่าวหลายคนได้ยากคันมาได้เลยขอยังว่าเป็นลูกเคยเลยคันมนได้ได้บว่าได้ทําได้ทำไ้เก็ย้าบ่เด็กง่าเด็งชาวก้าว่าโยอกทานี้แต่ว่าน้ำพี่ลอง มาถามทายไปว่าลูกเต้าเลาขอเจ้ายังมีได้ลูกได้ผัวเบิดบ่อย่าเตาเบิดแล้วลูกเคยว่าเอาอีกแล้วเนาะไปยังมันได้เคยจักเคยเออมี2มี2ลูกสาวบ่ฮอดา้าวเพิ่นพี่น้องเนาะเดี๋ยวฮอดมือฮอดามันมาอดอกอันคู่คองนั่นอ๋อมันยังบ่ได้ได้จักคือจักคโอ้ยเพิ่นยังบ่พอมีชือนั่นเพิ่นยังบ่อยากได้ดอกะนะบ่พอมาก็พร้อมอยู่มีคนอัน่น เมโลโอ้ยเนาะมีคนเอาตอบเสร็จพร้อมเออสือว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะเวียกงานเฮาพี่น้องเ้ยเออขาย่งขายแบบขายเบียร์ยงเอาปูซั่นเลยครับขอนนําาว่าคือบ่เกิดเรื่อง้นี่นี่คือสิบ่ได้มานั่งโอ้ดังลมกันบ่จักกันเออบ่เห็นกันนี่บ่นั่งนี่นั่งลิ้นนั่นมเด้ เอออะกี้มามากตะกี้มาหันทางนเงเตเฮียนทางนี้กัไปเก็บเงินสมาคมทอนกับโบยู่ขอยมาตะกี้ค่นม่เต่ขอยอยู่นั่นไปเตยมาเก็บไปเตยค่ะออื เาไปสู่นีพวกคนอยู่เดยวจาห้องเาท่านี้กับม่่่บัตน้องแป้งนี่ไงชวนไลายกัไปประจําเฮดเวียกันหาล่างขวยล่างชามอยู่ต้งพูดกันนอไปน้ำผู้นั่งวสกอตแคบไปล่าง๋อแล้วกัล้วแต่เจ้าของห้านว่าเออคอยคอยอยากให้เจ้ามานคืองานงาคืองานิดกกิ๊ดงานอไปแตเนีดนดีงานนั่นงานนี่ ค่อยค่อยฮาร์ดมากค่อกไล่แม่พูดนี่เดี๋ยวเราหัดมากแล้วก็ว่าจับลูกเราไหมเอาหางานก็ได้ตอนนี้เออเดอเออหางานอะไรก็เอาเนาะอ่ะแล้าเราเดี๋ยวเอาผูกแล้วก็ให้น้องเพื่อนไปหาน้องพักนอนพักพ่อนพี่น้องเนาะอ่าน้องเพื่อนยังเมื่อยอยู่นอนหลับก็ดีเลยออกแกงนีแล้วก็ร์ชีไป ปุกกระท่อมเนาะกระท่อมท่อใจปุกกระท่อมท่อใจให้ทางนงมลเฤตุตู่นงมฤตุพ่วันเล่าว่าเราชิปุกกระท่อมมืัอนี้ก็เลยชิไปซอยแห้งแล้วทั้งนั้นเนาะอ่าซอยกันพี่น้องเวยคบอกดาว่าเอาแหละน้อผู้เล็กผู้น้อยอ่าใมันเกลียดน้องเกันนี่บอกหน่อยลึกๆใบห้าร้อยนี่ใบเก็บกาแฟนะใบเก็บกาแฟเด็กเขาหน่อยเด้กเด็กใบเก็บกาแฟเนาะมีอยู่บ่ แกต้องมีก็วางแกอ้องมีกวางก็อยากได้ลูกเคือได้หนี้ก็อยากได้อ้าวให้คนนี้ให้คนนี้ดีกดเข้าดีกดเขผาอ้าวให้วิเคราะห์วิเคเทนเด้อบ้างในแม่บอลก็ได้มาจับลูกแม่เจ็บเป็นเอ็ดอุ่นในเอ่อเนื้อในหนังในหางกายก็อ้าวให้ดีให้เศร้าบาดนี้บาดเทก็แห่งให้ดีไปไหว าโรคไพ่ไข่เจ็๊ยบไพ่มาเบียดมาเบียนบาดนี้เนาะศัตรูทั้งหลายไพ่มาใกล้มาทัดบาดนี้เอาอืมชนะไพทั้งปวงเด้ออถูกเนาะจับคือการแต่ก็เรื่องเฮื่อนเรื่องชาติได้ฉันเนาะท่านลืมได้ฮะเหรอไปทั้งใดเลยอันเพิ่นบาบุญทวีรมาแล้ว พลาผ้าเฮียน่ะไปล้วันผูเป็นผูนี่ค่ะสิเป็นเสาเนาะเฮียยังเกาะเฮียยังเกาะอสื่ออ่ะจันโบชื่ชื่อเพิ่นกะบอกแบบว่าเมนมีอย่างนี้แล้วนี่นะงบในตอนนี้เนาะเพื่อนอันมีเวกามีอันอันมีไยมีแฮ่เสาาหฮไฉนี่มีมีมีผูจองแล้วเนาะ อันเพื่นนั้นเพื่นนี้สร้างเพราะอืมีทางอือๆๆแต่เพิ่นไปเว้าอยู่หมอมื้อนั้นๆโดยๆๆเออว่างั้นน่ะเพิ่นาเพิ่นก็ให้อ้ายมาเบิ่งก็มาเบิ่งทางทางนนทางยังแล้วเรื่องรถอีหยังเพิ่นน่ะสิเอามารถจกอ๋อไปจกสิางซาวางหยังอือๆโอเพิ่นมีหมดแล้วเพิ่นมีอ๋อ กันบ <Cornell> ้างปูสิมาเหมาะเจ้าค่ะเราบรรลุแล้วก็มีแล้ววันสนานอืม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 อ่าเนาะที่ว่าเดียวเดว่ามียังเพิ่มเติมก็เดียวสีถามทั้งแอร์เตียงแล้วน้ำเพียงเนาะเพราะว่าเจงกันเนาะโฟนาเมี่อันปูซีอันแบบว่าเป็นแห้งใหญ่เนี่ยเป็นโฟนมี่แบบวุ้นทวีแล้วก็มีแบบเตียงต้องแล้วก็มีอัน บาโจบาอ้ถวหลักๆเลยเนาะแม่นลักๆแล้วก็เจเจ็ดตนกอเจตนกอด้ๆๆมามนั้นนในสที่ว่ามานี่เป็นเป็นเป็นลักใหญ่เออ <laughs> ม,มีแตนะ่นั่นแหละจะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ทางน้องแป้งเพื่อนพักพรก่อนเดี๋ยวทางชุมพากับชดได้กลับก่นอนนี่ก็มีแต่เท่านี้แหละพี่น้องกับนาอมือหนามือในก็ต,ตาชิลงมหม่เนาะอขอบคุพ่อแม่พี่น้องเอทซีทันใดเนาะอยากยาสวดจากชอยทางน้องเพื่อนก็ยินดีเป็นสะพา,านบุญนห้คือเกาอ่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะสิด้มาเยี่ยมมาคอยน้องเพื่อนเรื่อยๆพี่น้องเลยไปกรับเลยเถิเด้อ น้าให้รำหม่วยเด้อเด้อด้ถึงเลขหกตัวโอ้ยเขาหมักตัวนี้แหละเฮาเนี่ยจาพน้ามอยเราขึ้นขาเจอชิมีอันช่วยอยู่เบียกเลยเนาะไปเนาะไปเนาะอย่บิดและฮะยังไเจีดเรื่องตลกนมึเออ เจ้าหนิมาหาป้นมุดแดงเพิ่นกับปานั่นเนาะใบเตยพร้อมจะใช้เอาไปเหัดย่งใบเตยนะเอาสี่เหลี่ยมกันลายขนมเผาแกะแต่เลิศอ่ามุดแดงเผาต้นหมุกม่วงแมนาลีมันกระป๋าต้นหมุกม่วงเรื่องเสามันลายแล้วหลักเลยโยนใส่กรมเพรอนี่เค็มตกแตกบึนเลยด้เนาะดีเช้าไว้กันเลยเลยดีมีแห้งเนาะเลย

ป่ะแซ่พี่น้องเนาะอ่าเดินทางไไปเนาะถือว่าเป็นพักเที่ยงเนาะป่ะเฮากสิได้เดินทาง้พี่น้องเอ้ยถือว่าเรื่องติดคุกเรื่องติดตารางกถือว่าอ่ามันมันยังบ่แม่นมูลความจริงเด้อพี่น้องเด้อฮะมันพสว่างแล้วบ่แม่นพสว่างใต ถือว่าเรื่องติดคุกติดตารางก็ถือว่ายังยังอยู่พี่น้องเนาะแล้วก็เรื่องเงินหาสิบล้านโบยังโบพี่น้องเลยก็ถือว่ายังยังไม่ได้ว่าเพราฉันฉันเนาะยังไม่ได้หว่าปู่บางคนก็เออติดคุกตั้งปีท่านี่ปีเนาะแล้วก็ปั๊บใหม่หาสิบล้านหกสิบล้านก็ว่ากันไปเนาะที่จริงแล้วคือเรื่องปั๊บใหม่พี่น้องเนาะคือทางโขน้องเป้งเราตั้งไว้ซือ แล้วก็ยังท่านได้รับว่าเออข่อยสิเอาท่านล้านเท่นี้ล้านเนาะแล้วก็เรื่องติดคุกนี่ก็ยังยังยังบ่แม่นมูลความจริงเนาะว่าซั่นซะอ่าผู้คนก็เอออาิคุก10ปี20ปีเนาะอ่านูนนี่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าที่จริงแล้วยังพี่น้องเนาะยัง่นได้เว้าแต่ว่าตอนนี้น่ะผู้กรณีน่เพิ่นกักตแล้วะพี่น้องเนาะกักตแล้วอ่าเนาะเฮาเฮาะบาดนี ป่ะพี่น้องเนาะเดินทางออกหากินข้าวกินน้ำก้อนบัดที่นี่เนาะไปต่อกันอยู่พูดละพี่น้องเนาะบ้านเลือนงานน้องมะลิพี่น้องไปเป็ดกระตุกกระท่อมซอยเล่าก่อนกระท่อมทำใจพี่น้องเนาะโอ้โถๆๆๆๆๆพอต้องพอพบเลยที่จริงๆถ้าเกิดว่ามันเข้ามาตรงๆก็พูดกับไก่แบไหนได้พี่น้องเนาะกระชอดออไป ทอดองไปนี่ครมันไปตรงยีวอนไพแดงนี่มันไปตรงยีวอนไพแดงเนี่ยน้องไปดิฮะแต่มื่นี่เขาเน,นี่น็ได้เกินน้องเป่งเนี่ยเป็นหลังคาอยู่รถยัคร,รับเกินผักสบายใจถ้าพักใแหบบ้สบายใจสบายแต่ผักแบบผิดกันกับลูกกับเมียกันเอ,บอบสบายมันบอกพักแบบลึกลับถุง <c oughs> เงือเนาะซื้อบ้านผักเกอนผักเดี๋วว่าพี่น้องเลย Cái này là cái này cho mấy được nhưng chắc cũng bình thẳng nhịp vẫn bình bình chắc sẵn đó bạn chắc mình sẵn mới là cái tốt để qua chỗ hết này dễ dàng rồi đi nó không bị có đây gì đây đẹp cái đấy hết thề đẹp ba vì nó người để nó ảo, à, cứ phần thì tốt người ta ta có một tốc ก,ก็โต๊ะงงขักเป็นอย่างเด็ดดิซี่ไรนุ่งเข้านุ่งโคตรนี่คักๆากได้พี่น้องี้ยเม็ดยินบอกว่ากินข้าวจะกินเม็กินหานได้คนน่ะหิ้วข่ายิ่งันแล้วว่าสัน่นเอ๊บเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาเยืยนนอนน้องแป้งเพื่อนเออเอ๊บโออยู่นี่เนาะโอเค ลังนีนขั้น่าทั้งน้าบ่มีก็เป็นยุ่ยยุ่ยไปก็ได้อยู่ตัวอย่าพลาดได้ไหมยนยี่อย่าพลาดอย่าพลาดยินใจยินยินเอเนเนาเอาเอาโ,โก้<อ>ไปไปไป<อ>ไปไปไปพอนะาเราจัดเตรียยินโอเคเอหนึ่งหนึ่งสองสามยังปลายขั้นปะไรเดินมันทางเขามันคอยยุ่ยยุ่ยได้อยู่ รถตู้ไปวิทย์พอดีเลยรถตู้กับขั้นขามันไปวิทย์ไปได้บา้านท้งทางเป็นรองเงี้ยนีโ่โอเคโอเคโอเควไปบ้านท,ที่นี่เนาะใหม่รถใหม่ร่างเป็น้องเง้ยถถอะมาบา้านนี้มีเตติ๊กเตหังพี่น้องเง้ยตะกี้เอ็นภาคลงไม่ซื้อเสือตัวหนึ่งเก้าพันก็ไปจิ้นที่ไหนดีจีนะ ขากันมาเที่ที่แล้วก็บบัจิตตะกี้จนนั้นหอดเอ่อต,ตลาดตลาดาตลาดานะน่ะตลาดใหญ่นะบัวนงเย็นอันกวงบัวดำน่ะเนาะแม่นน่ะพี่น้องบายไปจักรที่จิกเด่นพี่น้องเลยขี่จักรกันมาไม่ใช้กันนมกันนกได้ตะกี้บัจักเด้ไปเที่ยวที่บิ๊กเด่นเผื่อมาซื้อเสือ้อ กินเศษหนึ่งก็ได้เสือตั้งหลายตัวบัดที่นี่ตัวหนึ่งเก้าพันเนาะไหวยได้ผู้หาหกตัวเมื่อคุกสมยีนตังหาสีบเด็กเกิดเกิดตัวละเศษตัวหาสิบตัวเศษนะชิบวนี้ถือว่าบ่มีละเนาะไปใช้พี่น้องเลยสาซสี่เศษิได้หากินข้าวกินน้ำลำลาก่อนพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะล่ำลาพี่ล่ำลาน้องสะกอนพี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เขอบมาบึงมาส้มเนาะแล้วก็ประกดขรามโฆษณาพี่น้องเลย เ้าทำลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบ,บายดีสบ,บายดี